รีวิวระบบเสียงเก่งโปรโมชั่นแห่งปราจีนบุรี ว่าเขาดียังไง เดี๋ยวพาไปดูแม่วันนี้เขามาอลังการคราวที่แล้วเจอแบบเวทีนิดเดียว
คำเตือน คลิปนี้สร้างมาเพื่อความบันเทิงอาจมีพูดผิดบ้างพูดถูกบ้างก็แนะนำกันได้นะครับ ขออนุญาตใช้ศัพท์แบบบ้านๆนะครับเพื่อความเข้าใจที่ง่ายและจรรโลงใจยูฮูฝากกดติดตามช่องเมียมือเบสด้วยนะครับผมเอาละรออะไรไปชมคลิปกันได้เลยครับ
ซับเบสข้างละ 12 ใบ พี่เก่งเขาบอกใช้สูตรผีบอก <laughs> แม่อย่างจ้าบสุดยอด เสียงกลางแหลมข้างละ 8 ใบใช้ของ AGL 121 เวอร์ชั่น 2 แม่สุดยอดอย่างที่ Power ใช้ของ TDK กับทาร์ปแม่จ้าบอีกแล้วครับท่าน คอร์สใช้ของมาลานี่ สุดยอด มอนิเตอร์ใช้ของ PRK แม่อย่างเท่ครับท่าน มิกเซอร์ใช้ของ Behringer X32 แม่ อย่างจ้าบ เวทีใหญ่มาตรฐานแม่สุดเท่
Two, two, hello, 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 hey, hey, hey. Hey, one, two, hello. Hello, two, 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 two. Two, two, hello, hey, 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 hey.
พวกโดกินข้าว มีเยอะในรังในถัง
Two, two.
ซื้อใหม่ปะ ใช้ได้กี่งาน
Two, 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 two. Two, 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 hello, hello, hey, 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 ha, ha, two, two, hello, hello.
สุดยอด อยู่บางโพก็จะกลับบางโพไปอยู่บางโพก็จะกลับบางโพ
บางโพบางโพ บางโพบางโพ
อยู่บางโพคิดถึงบางโพไปอยู่บางโพคิดถึงบางโพ
บางโพบางโพ
โอ้ยคิดถึงบางโพ
ถึงได้เต้นเอาไปยิ่งใหญ่แต่บางทีไอ้ทำไมไก่เย็นไปได้เย็นเป็นเย็นโน
อยู่บางบอนก็นอนไม่ได้อยู่บางไทรแล้วก็ไม่มีสุขอยู่บางบางบางมาสะดวกแล้วมันเห็นบางคนแล้วอยู่วัดบางโพ
บางโพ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 
ก็มือไม่อ่อนอยู่บางต้นแล้วก็ไม่ลงอยู่บางแดดก็ไปบางโพอยู่บางโพแล้วไม่ลง
อะไรวะ
อยู่บางนาเพื่อนลากันหมดอยู่บางโพยิ้มไปกันแค่อยู่บางรักก็ไม่มีรักใครอยู่บางไหนจะกลับบางโพ อยู่บางอ้อนถ้าเรากับพี่อยู่บางพี่ก็เช็คเอาแม่อยู่บางกล้วยก็จะมีคนแก่ถ้าจะแย่ก็จะกลับบางโพ โอ้ยโอ้ยคิดถึงบางโพ
ยิกยิกยิก
คิดถึงไม่ตายไม่ตาย
กูรอตรงนี้แหละเฮ้ย โอ้ย
กูยิกกับใครอยู่วันนี้
มาสัตหีบทันที กูไม่ได้เห็นอันนั้นยิกเลยฮะ
เราไปดูที่สระแก้วนะ
เออกลับไปยิกอยู่สระแก้ว
อยากหาอาสาสมัครเนี่ย
นี่แพท
ฮะ
ดูแล้วโต๊ะไหน
ไหน
ลูกค้าที่ซื้อเบียร์ให้เรากิน
ไหนล่ะ
ลูกค้าครับ ลูกค้าครับ ช่วยยิกให้ผมดูหน่อยฮะ
เลยครับ
เอ้ยครับ เอ้ยครับ เอ้ยครับ
เอาละ
ยิกให้ดูหน่อยครับ
สงสัยเราไปยิก คิดถึงไม่ตายในซอยสนิทคิดถึงปีนี้ไม่อยู่กลางมาแล้วบอกพี่ชายยังไม่ลงมาลองกันแล้วนะเสียบางโพ
โอ้โหเสื้อขาว
อาสาบางโพไปที่ลำนามาเลยไม่โตกลับมาเป็นสาวบางโพโอ้โห จริงๆ โอ้ยโอ้ยคิดถึงบางโพ
แม่จ๋า
จ้า
แม่จ๋า
จ้า
แม่
โอ้ย อย่าไปตะคอกอย่าตะโกนเรียกดีๆสิลูกนะ ยังไงฮะ
พี่มาหาหนึ่งนะ
เออ
มาเด้อ
เออ
พี่มาพี่
มา
เอลดีไหมคะ คุณแม่เอลดีไหมคะ
เอลดีครับ
เอลดีก็ยืนค่ะแป๊บนึง
โอ้โหเอลดีตลอด24 ชั่วโมงแล้วอ่ะ
เอาเซ็กซี่ให้หนูดูหน่อยนะคะ
โอ้ย
พร้อมไหมคะแม่
เดี๋ยว
พร้อมแล้วอาจารย์ดนตรีพร้อมหรือยังคะ คะ
ฮะ
ไม่ดีก็ต้องดีโอเคค่ะคุณแม่เซ็กซี่หนูดูหน่อยนะคะ
กูสงสัยอันนึง เอาเลย
กำลังใจเพียบเลยค่ะ เอาอีกค่ะแม่
เดี๋ยว
นะ
แม่เมาอะไร เฮ้ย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 โอ้ย FC บักตักสู้เขาไอ้ดูสู้ โอ้โหสุดยอด
คนที่ไหนวะ
เมียน้อยส่งเสียงเลย
บรรดาท่านผู้ชมท่านผู้มีเกียรติที่เคารพรักทุกท่านครับ กรุณาฝากติดตามรีวิวของช่องเมียมือเบสเอาไว้ด้วยนะครับ ติดตามกันให้ได้นะฮะ จุกรู
จุกรู